ป๊าด พุ้นล่ะค่ะทุกคน ผักกาดป่าจ้าทุกคน ผักกาดป่า เต็มเลยค่ะ นางมาบ่ทันเขานะจ้าเนาะ เป็นดอกหลายแล้วค่ะ เป็นดอกเต็มไปหมดเลย ไปค่ะ ไปเก็บกัน เก็บยอดที่เขากำลังอ่อนๆ อยู่เนาะจ้าเนาะ มันก็ยังมีให้หลงเหลือให้เฮาเก็บอยู่จ้า ดูค่ะทุกคน ยอดอวบๆ อยู่จ้า นี่เบิ่งดูล่ะ โอ้ย หักค่ะ หัก อีรีรอ เอ้ย พุ้นล่ะค่ะทุกคน งามเนาะจ้าเนาะ กำลังงามๆ เลย เก็บค่ะ เอาไปแกงอ่อมนะคะทุกคน แซ่บ เอายอดนี่ค่ะทุกคน ยอดนี่ เออ พุ้นนะ โอ้ย ยอดนี่แหมค่ะทุกคน ก็อยู่สูงท่วมหัวหนูอยู่ <laughs> นี่ค่ะ เฮ้ย งามหลายจ้ะ งามหลาย โอ้ จ้าละจ้า เนาะค่ะเนาะ ดังตับตับปัดปัด โอ้ย งามคักค่ะทุกคน กำลังงามเลย จะอ่อนเนาะจ้าเนาะ ถ่ายจังได๋ค่อยสิเห็นเนาะจ้าเนาะ พุ้นนะ งามคักค่ะทุกคน นางว่าสิหมุนเข้าไปข้างในพุ้นได้จ้านี่ ป๊าด ท่วมหัวนางอยู่จ้าพุ้นนะ ท่วมหัวนางอีหลีค่ะทุกคน ไปจ้า ไปจ้า เก็บต่อค่ะทุกคน เบิ่งยอดนี่ งามจ้ะ งาม งามหลาย มันก็ใส่ถุงมือเก็บเนาะจ้ะเนาะ นางบ่ได้เอาถุงมือน้อยมา มันก็เอาถุงมือใหญ่จ้ะทุกคน มันจะไปข้างพุ้นอยู่บ่ หรือนางจะบุเข้าไปข้างในนี่ โอ้ย งามหลายจ้ะ น้อยๆ นี่ก็แซ่บแล้วค่ะนี่ น้อยๆ จ่อยๆ นี่ อวบจ้ะทุกคน มันอวบ <laughs> มันอ่อนค่ะ มันอ่อนนี่เนาะจ้ะเนาะ ก้านน้อยๆ นี่แซ่บ นางเอาไปแกงอ่อม เบิ่งงานี่ค่ะทุกคน เออ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เด็ดจะเด็ด เอ้ย อ่อนๆ เลยจ้ะ อ่อนๆ งามหลายจ้ะ ผักกาดป่าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอิ้นไวท์มัสตาร์ดนะคะทุกคน โอ้ งามหลายจ้ะ พุ้นน่ะ เออ บ่ให้สะออนได้จังใดเนาะจ้ะเนาะ เออ เบิ่งยอดนี่ค่ะทุกคน ยอดนี่ เบิ่งยอดนี่ ป๊าดโถ งามหลาย โอ้ย พุ้นน่ะค่ะทุกคน อ่อน อ่อนนะจ้ะนี่ อ่อน อ่อนอ้วนรั่ว ตรงนี้ก็อ่อนอยู่ ตอนก็จะบ่เอา เอาตรงนี้จ้ะ ตรงนี้ เอาตรงนี้ เออ นี่ค่ะทุกคน ยอดหนึ่ง ไกลปานใดก็ยื้อเอาจ้ะทุกคน แต่ว่ามันหลายหลายค่ะทุกคน มัน อันนี้กำลังจะขึ้นมาอีกเนาะจ้ะนะ ตรงนี้กำลังจะขึ้นมาอีก โอ้ย งามหลายค่ะทุกคน งามคักงามแน่ อันนี้ป่าใกล้บ้านเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่แม่นอันตรงที่ติดภูเขา เดี๋ยวน้องพาไปเอาอีกหม่องหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ย หลายหลาย นี่กำลังขึ้นทุกคน โอ้ อันนี้งามมาก อันนี้งามหลายจ้ะพุ้นนะ โอ้ นะ ค่ะทุกคน น้องจะเอางานี่ค่ะทุกคน โอ้ย มันค่ะทุกคน เออ ผักกาดป่านะคะทุกคน โอ้ สูงท่วมหัวนางอะโลด เออ นางได้กวางเอาไหมจ้า โอ้ มันต้นสูงเนาะจ้าเนาะ แต่ไปหาต้นเอาต้นน้อยๆ จ้านก็มีต้นน้อยให้เก็บเนาะจ้า มีแต่ต้นสูงๆ ไหมคะทุกคน เบิ่งต้นนี้ เอายอด นี่จ้ะ โอ้ย น้อยๆ จ้อยๆ นี่ก็แซ่บเด้อค่ะทุกคน นี่ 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 ไปเก็บเอาหม่องใหม่ เก็บค่ะเก็บ โอ้ ดอกกำลังงามเลยค่ะทุกคน โอ้ย สะออน สะออนไหมจ้า หลายหลาย ผักกาดป่าก็บ่ ก็เอิ้นผักกวางตุ้ง เขาเอิ้นกวางตุ้งบ่คะทุกคน ตัวนี้ กวางตุ้งป่าบ่ เนาะ กวางตุ้งป่าค่ะทุกคน เบิ่งยอด เบิ่งยอดนี่ เบิ่งยอดนี่ อวบๆ มากเลยนะเนี่ย มันก็จะเอาแต่ไปปลายเขานะจ๊ะเนาะ เอ้ย อ่อนอวดรั่ว นี่จ้ะ มันหลายเนาะจ๊ะเนาะ มันเกิดตามธรรมชาติ เออ นางจะซูมจังใดดี เออ นี่นะจ๊ะเนาะ มันอยู่สูงท่วมหัวนางไหมจ้ะ มันเลยถ่ายยากจักหน่อย จะสูงไปถึงไหนกันจ๊ะ เออ <laughs> จนต้นเอ็นไปเอ็นมาเลยค่ะทุกคน เออ มันงามหลายจ้ะ เอ้ย เก็บเอาดอกเขา เออ บางยอด บางดอกก็แก่แล้วนะจ๊ะเนาะ หางอันก็บ่เอาค่ะ นี่อ่อนๆ อยู่จ้ะ พุ้น อู้ หลายๆ งามจ้ะ งาม หมุนป่า หมุนป่าเข้าเก็บนะจ๊ะเนาะ เบิ่งยอดนี่ค่ะทุกคน สะออนแหมค่ะทุกคน นางสะออน ของป่านี่ก็มีให้เก็บอยู่เรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้ คะน้าทะเลก็อยากเป็นดอก นางบ่ทันได้ไปฮอดทางใดอยู่จ้า เฮ็ดงานบ้านเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดเวียกบ้านไป เลยบ่ทันได้ไปหาเก็บคะน้าทะเลอยู่จ้า ไปเบิ่งใกล้ หม่องใกล้บ้านนี่มันก็เป็นดอกแล้ว เดี๋ยวสิพาไปหม่องไกลๆ อยู่ อันหม่องที่มันหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็เก็บเอาอยู่แถวนี้ก่อน ก่อนเขาจะบานเบิดก่อนเนาะจ้าเนาะ ก่อนเขาจะแก่กว่านี้ ก็จะเก็บบ่ได้แล้ว แก่กว่านี้ ตอนนี้ยังมีให้เก็บอยู่นะจ๊ะเนาะ โอ้ หลายๆ ค่ะ สะออน นางละสะออนพุ้น หลายคัก เป็นดงเลยค่ะ เป็นดง <laughs> มึงค่ะ โอ้ย งามหลายเนาะจ้ะเนาะ มึงดูล่ะ เอายอด เอายอดเขานี่ก็ได้ค่ะทุกคน เก็บไป ธรรมชาติมีให้เก็บกินฟรี โอ้ เห็นจ้ะ ก่อนเขาจะแก่ ตอนนี้ลวกจิ้มน้ำพริกนี่อย่างแซ่บเลยค่ะทุกคน คือผักกวางตุ้งบ้านเฮานั่นแหละ แค่มันเป็นกวางตุ้งป่าซื่อๆ เพิ่นพาเอิ้นกวางตุ้งเนาะจ้าเนาะ มันก็เลยเอิ้นกวางตุ้งนำ มันก็เอิ้นผักกาดป่า รุ่นพี่ที่เพิ่นพาเก็บผักอยู่ต่างแดนนี่แหละเนาะจ้าเนาะ เพิ่นพาเก็บ มันก็เห็นเพิ่นเก็บนางก็ โอ้ นางก็อยากเด้ นางก็เลยลองซื้อหนังสือมาอ่านเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ว่าตัวใดมันกินได้กินบ่ได้จั่งซี้นะ พอรู้ว่ามันกินได้แล้วก็ เอ้ย เสร็จโจร <laughs> เสร็จเลยนะคะทุกคน แถวบ้านนางมันหลายเนาะจ้าเนาะ แถวบ้าน มึงค่ะทุกคน งามงาม เออ อ่อนอัวรัวนะจ๊ะ เบิ่งค่ะทุกคน เป็นดงอยู่พู้นนะ ที่นางถ่ายคลิปที่แล้วนะคะทุกคน มันหลายไหมคะพุ้นน่ะ เต็มอยู่ ทางนั้นอยากจะเป็นดอกเหลืองแล้วแน่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่ามันก็มีบางต้นอยู่ที่สลับกันอยู่ ยอดน้อยๆ จั่งซี้ อ่อนนี่ค่ะทุกคน นี่ต้นนี้อ่อน นี่ โอ้ย งามหลาย เก็บจั่งใดจั่งบ่ให้มันช้ำ มันก็บ่รู้ <laughs> ค่อยๆ เด็ดเนาะจ้ะเนาะ นะ โอ้ย งามคักค่ะทุกคน งามคัก ดูยอดนี้ค่ะทุกคน ยอดนี้ ยอดนี้ โอ้ สองหม่องเลย เออ <laughs> งามคักค่ะทุกคน สวยงามมากเลย ผักกาดป่าว่าติ พาเอิ้นผักกาดป่า นั่นก็เอิ้นนำแล้ว ผักกาดป่า ก็เอิ้นไวน์มัสตาร์ด ทุกคน เอ้ย งามหลาย ก็อยากได้ยื้อเอาเนาะจ้ะเนาะ มันสูงแหมค่ะ ถ่ายขึ้นเทิงฟ้ามันก็จะย้อนแสงเนาะจ้ะเนาะ งามคักค่ะทุกคน โอ้ย งามๆ เลย นางโน้มกิ่งเข้ามาเนาะค่ะ ค่ะทุกคน โอ้ย งามหลาย เด็ดค่ะ เด็ด โอ้ย พุ้นนะ อ่อนๆ นี่จ้ะ กองงาเข้ามาได้ทั้งพุ้นพุ้นจ้ะ ยอดน้อยๆ นี่ก็หลาย จั่งซี้ก็แซ่บจ้ะ น้อยๆ คิงๆ นี่ก็แซ่บ แกงอ่อมนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะหาซุมอวบจักหน่อยจ้ะ อันนี้มันน้อยโพดค่ะทุกคน อวบๆ เลยนะจ๊ะ เอาตรงที่เป็นช่อดอกเขา น้อยนี่ก็แซ่บ กินแซ่บ จั่งซี้ก็แซ่บเด้อค่ะทุกคน แต่ว่านางว่าดอกมันน่ะแซ่บกว่า เห็นไหม ต้นน้อยๆ คิงๆ นี่อ่อน มันจะ โอ้ย เด็ดตับๆ พุ้น พุ้น น้อยเนี่ยนี่ งามหลาย มันหลายไหมคะทุกคน หลายหลาย เนาะจ้าเนาะ มันก็ย่างวนไปวนมาอยู่ค่ะทุกคน มันหลายแฮง ไม่รู้จะไปเก็บตรงไหนดี <laughs> มันหลายจ้ะ มันหลายอีหลี นะคะ ตรงนี้ก็เยอะงามๆ อยู่ ยอดนี่อวบๆ เลยค่ะทุกคน เด็ดมันๆ เด็ดมันๆ โอ้โห ดูยอดนี้ นี่ค่ะทุกคน อวบมากเลย โอ้ my god จ้า เก็บค่ะเก็บ หลายคัก ก่อนเขาจะแก่กว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเขาแก่ไปกว่านี้นี่ ก็นางก็บ่ได้มาเก็บแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็ปล่อยให้เขาเป็นหมากร่วงไป แล้วได้เก็บปีหน้าอีกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย หลายแฮงจ้ะ หลายคัก ต้นเดียวนึงก็เก็บบ่เบิดเด้อค่ะทุกคน มันต้นใหญ่แฮง เป็นผักกาดป่าไหมคะทุกคน พุ้นน่ะ เป็นแบบ เป็นพุ่มคักเลยจ้ะ งาม งามหลาย เบิ่งดอกอันนั้นกำลังจะบาน ใกล้จะบานแล้ว เขาเอิ้นอิหยังฮะ ดอกอัน เอ้ย ดอกอะไรนะ เนี่ย คิดชื่อบ่ออกค่ะทุกคน เอาเก็บผักต่อ คิดชื่อบ่ออก ดอกป๊อปปี้ เออ เอิ้นดอกป๊อปปี้ค่ะทุกคน ค่ะทุกคน นางจะเซาเก็บแล้ว นางเมื่อยแล้ว นางหิวข้าวแล้วค่ะทุกคน <laughs> หิวข้าวแล้วจ้า ไปหากินข้าวดีกว่า โอ้ มันละอยู่สูงนะจ้าเนาะ กิ่ง โอ้ หลายค่ะทุกคน หลายหลาย เอาต้นเดียวนี่ก็กินบ่เบิด หลายแฮง ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ไหมคะทุกคน ต้นใหญ่ใหญ่ งามหลาย เห็นก็อดบ่ได้เนาะจ้าเนาะ บุป่าเขา เอิ้น พุ้นอวบๆ เออ นี่ พุ้นต้น งามค่ะทุกคน งามงาม นางได้เต็มถุงนางแล้วจ้ะ ไปจ้ะ กลับบ้านกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ติดตามแล้วก็รับชมช่องน้อยๆ ของนางนะจ้าเนาะ นางพามาเก็บผักเลาะเล่น ชมธรรมชาติจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย